ปาดดอกนี้ เออดอกนี้แฮงงามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ เห็ด กินบ่ได้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี เข้าป่าอีกแล้วจ้ามื้อนี้จะไปบ้าไกลบ้านจ้าพี่น้อง แล้วก็เอาบรรยากาศ สองข้างทางสวยๆช่วงฤดูใบไม้ร่วงมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นำจ้า ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงบรรยากาศป่าเห็ดก็จะเป็นแบบนี้แหล้วค่ะพี่น้อง ป่าไม้เหลืองเต็มป่าเลยซุมื้อนี้เนาะจ้า บรรยากาศบ้านป้าอยู่อากาศหนาวหนาวจ้าเทิงครึ้มบางครั้งก็ ฝนตกลิ้นจ้าพี่น้อง อุณหภูมิก็อยู่ หกเจ็ด องศาจ้า ช่วงนี้โอ้ยจะเห็นแดดหน่อยจ้าพี่น้องเพราะว่ามันจะเข้าอันฤดูหนาวแล้วเนาะจ้า สองฝั่งทางนี่ก็จะเป็นป่าเห็ดอะค่ะพี่น้องนี่จ้า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอยู่กับลุงจอดในเด้อจ้า ชมบรรยากาศสวยๆก่อนสิถึงป่าเห็ดจ้าพี่น้อง ป่าเห็ดก็ใกล้สิฮอดแล้วล่ะจ้า อู้เห็นท้องฟ้าโล่งๆข้างหน้าแล้วอู้ยดีใจรัดเลยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่าสิได้เห็นแดดนะจ้าพี่น้องเอออยู่เมืองนอกนี่ช่วงฤดูหนาวนี่โอ้ย แดดนี่จะเห็นน้อยมากๆเลยดิจ้าแล้วก็ค่ำเร็วดิจ้าพี่น้องซุมื้อนี่กลางคืนจะอัน หลายกว่ากลางเว้นเนาะจ้า ลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้เฮ็ดอีหยังแน่สิหมานบ่เนาะจ้า ไปจ้าลุยกันเลยบัดนี้จ้าฮอดแล้วจ้าพี่น้องป่าเห็ด ปาดพี่น้องเลยแม่นอีหยังนี่พี่น้อง <laughs> สมัยใหญ่อุบาทปะโลแท้ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดนำกัน ปาดปาด มึงเห็ดผึ่งหัวสมจ้า ปาด มึง ดอกใหญ่อุบาทปะโล เห็ดผึ่งหัวสม โอ้ยดอกใหญ่คัก มาพูด เอาแล้วจ้ามาได้แล้ว ปาดพี่น้องเห็ดผึ่งเกาลัดจ้ามึง โอ้ยบ่แม่น เห็ดผึ่งเลือดจ้าพี่น้อง อืม ปาดพี่น้องเอ้ยเห็ดบานหมดแล้วจ้านี่ดอกหนึ่ง เห็ดพี่น้องทาก เห็ดผึ่งหัวสมอัน อันนี้ <laughs> ตอนนี้ก็หายากอยู่ล่ะพี่น้องตอนนี้ ป่านี่ก็บ่ได้มานานแล้วเนาะจ้าเนาะโอ้ยเบิ่งขา ขาวจูนอืม
Geht aber nicht. Kannst du sauber gehabt, ist ja gut.
อืม อืม โอ้ ขายาวๆ นี่ เอาขาเขาอันไปต้มขูดคือหน่อไม้ซุปแซ่บแซ่บจ้าเฮ็ดอันนี้ อายนะเป็นอาย โอ้นี่ดอก ปาด โอ้เห็ดมีแต่ถากแท้ไอ้นี่ โอ้พี่น้อง หากกินไปจนนั่นล่ะไว้ซะไว้ซะ เอาดอกนี้ดีกว่าเนาะจ้ะเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะอืม ค่ะ อือเห็ดผึ้งเลือดจ้ะอันนี้ อ่ะ นี่ใต้ดอกเขาจะ สีเหลืองๆนะจ้ะนี่คือเห็ดผึ้งเลือดเด้อจ้าเด้อนี่ ค่ะ หาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องเอ้ยนึกว่าแม่นสิบ่มีเห็ดผึ้งหวานให้เก็บเลยแม่พี่น้อง
จ้าเบิ่งแหน่ เดินโอ้ มาเจอเว้ย
ว้า โอ้ยขากัดนั่นแล้วพี่น้องเอ้ยได้แต่ดอก อืม โอ้ทาก มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> ดีกว่าบ่บ่ได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ หายากยากจ้ะเห็ดผึ้งหวานเดียวนี่พี่น้อง พี่น้องมาป่านี่ก็มาพ้อเห็ดอันนี้อีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย เก็บจ้ะเก็บเก็บ มาป่านี่มาพ้อเห็ดอันนี้อีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ได้บ่นี่แม่ เอาพาเบิ่งหัวก่อนเนาะจ้ะ พาเบิ่งดอกก่อน จ้ะ อ่าได้อยู่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆยังสิบ่มั่นใจนะจ้ะพี่น้องก็เลยต้องพาเบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าถ้าเฮากินเห็ดอันนี้กินดอกอ่อนๆเด้อจ้ะนี่ จะอร่อยมากๆจ้ะ เห็ดผึ่งเกาลัดมาพี่น้องเอ้ย ตุ่มหมุอยู่ โอ้โหอีกดอกจ้ะ อากาศหนาวหนาวพี่น้องไข้อยู่แดดออกจ้ะโอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเลย หนาวแล้ว ฮะ ตื่นมาพ้อเห็ดอัน เตดำขาเหลืองจ้ะ เตดำขาเหลือง ดอกน้อยๆเยอะเลยพี่น้อง เบิดดอกนี้ ขายาวๆ อ่อนซ้อนเนาะจ้ะ ปาดงามๆเลยพี่น้องบัดนี้ เห็ดอันนี้ไปป่าใดก็พอสุป่าจ้ะปีนี้ออกหลายคัก อ่ากอสวยๆเลย ขาวจูนพูนจ้ะ โอ้ เฮ็ดกอนี่ไหมพี่น้อง <laughs> กอนี่ไหม เห็ดถ้าเขาออกเป็นหมู่เป็น กอจั่งซี้โอ้ยมันมันนี่พี่น้องเก็บเห็ดนะจ๊ะ ปาดดอกนี่ตุ่มหมู ได้อยู่ดอกพี่น้องขาวๆหน่อยจ้ะ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยเห็ดกับใบไม้ไปป่าได้ก็จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อืม ใบไม้เต็มเลยแทบสิบ่เห็นเห็ดเลยจ้ะ ปาดดอกนี้ ขาวอวบๆนะจ้ะพี่น้อง จูนพูนเลย งามงาม เออดอกนี้แฮ่งงามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งพู้นน่ะ <laughs> ปาดปาด สวยไหมจ้ามันซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็ดอันผึ้งหัวส้มหม้องนี้นี่โอ้ยดอกจั่งซี้ล่ะจ้ะเคยมาเอาตุมุติมิ นะ ปื๊ด อันซ่อนอันนี้จักแม่นเห็ดอิหยังบ่คะพี่น้องเห็ดหลายหลายนี่จ้ะ แต่อันนี้อัน เห็ด กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ เห็ดมีพิษ งามเลย พี่น้องเอ้ยจักแม่นเห็ดอีหยังวะ พูดอะ ดอกใหญ่คักมึง จ้า แต่ว่าเห็ดอันนี้ก็บ่เคยเก็บดอกพี่น้องนี่โอ้ยเห็ดหลายอยู่จ้าเห็ดอันนี้ โอ้ยพูดอะเห็ดอีหยังมั้งค่ะนี่ ดอกขาวๆ ก็จะเป็นแบบนี้จ้า เออเห็ดบ่เคยเก็บมันก็บ่เก็บนะจ๊ะเนาะ เก็บเห็ดมื้อนี้ก็มานคือเก่าค่ะพี่น้องพอได้ไปกินอยู่เนาะจ้า โอ้ยสะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย อืมเห็ดผึ่งอันนี่แม่ขาลายหมวกสมนี่ตุมุติมีแม่จ้าพี่น้องอันไปแวะเบิ่งอ่าเห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งหวานก็บ่ออกดอกค่ะพี่น้องสงสัยเขาสิหมดฤดูเขาแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวชมบรรยากาศป่าเห็ดก่อนสิอ่าจบคลิปเนาะจ้าพี่น้องพวกเราพี่น้องเอ้ยใบไม้ก็เต็มอยู่จ้าพี่น้องเห็ดก็เห็นยากยากช่วงนี้ได้อันเคลียร์หาเอาดิจ้าพี่น้อง <laughs> จ้าป้าอยู่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า นี่ ป่าเห็ดเมืองนอกก็แป้นแป้นเห็นบ่ค่ะพี่น้องมองทะลุพูนสอดถนนเหมือนนี่จ้าพี่น้อง <laughs> จ้า จ้า ป้าอยู่ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง